โอ้ร่มรื่นนะครับนะ อืม เห็นว่าบ้านนี้สร้างคนเดียว
ใช่
ยังไงแล้วออกแบบยังไงเล่าให้ฟังมั้งนะครับ
ก็ออกแบบนะถามว่า ออกแบบยังไงเราก็จินตนาการไปตามป่าตามเขา อาศัย รับจำจากรุ่นพี่ สมัยนั้นเราว่างงานหรือทำอะไรก็ถามพี่เขาว่ามีอะไรให้ช่วยไหม เขาก็เออตอนแรกเขาก็เออให้มาช่วยขัดพื้นแล้วก็ขัดไปสมัยนั้นใช้ลูกหนูมั่งมือมั่งกันนะกระดาษทราย
อืม อืม
มาตอนหลังนี่ซื้อรถถังขัดเลยซื้อรถถังมาสองตัว
อื
ให้ทหารช่วยขัดมั่งขัดเองมั่ง
ม อ๋อเราก็มีอุปกรณ์
มันก็เลยเป็น เป็นอาศัยรักจำเขาว่าเออเวลาสร้างบ้านตัวนี้เขาเรียกเสหน้า
อืม อ่า
เสบนเสล่าง ดูแล้วมันก็ไม่ยากพอมันเรามันเป็นนะมันง่าย
อืม
การเข้ามองเข้าไม้เนี่ยเออเข้าไง นี่เข้าแบบหยาบๆคือบ้านนี่มันไม่จะเป็นบ้านแบบเนี้ยสไตล์นี้นะมันต้องไม่ต้องเน้นรายละเอียดเท่าไหร่
อืม อืม ครับ
สมัยเด็กๆกับผมชอบเดินป่ากับพ่อครับ
อืม
ไปเจอร่องเขาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยร่องเขาเนี่ยมันจะมีน้ำไหลตลอดเลย ป่าไม้มันก็คือป่าไม้ถ้าป่าก็คือป่าสมัยก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มาสมัยนี้มันมันไม่เป็นป่าแล้วมันเป็นไร่นา <laughs> ชาวบ้านหมด
อืม
ร่องน้ำเนี่ยมันมีน้ำตกน้ำใสไหล ทุกร่องเขาอะสมัยก่อนเนี่ยน้ำมันจะซึมมาตามร่องเขาในเขา
อืม อืม อืมครับอ๋อ
ก็เลยเอา ความคิดตรงนั้นมาสร้างเป็นน้ำตก
อืม
ทำร่องนี่ระยะของผมมันไม่ได้กระชั้น
อืมครับ
ถ้าระยะมันยาวๆนะเราก็สามารถสร้างลำธารยาวๆได้ ผมก็ดูแล้วมันไม่เห็นมันยากเย็นตรงไหนเลย เราเวลาเราทำอะไรยากๆนะเราพยายามนึกถึงไอ้สัตว์ที่มันด้อยกว่าเราอะนะ
อืม
อย่างเช่นนกกระจาบเนี่ยมันสร้างรังของมันเห็นป่ะ
อืมอืม
สวยงามน่าอยู่น่าอาศัยอะ ตัวมันนี่เตรียมคาบมาทีละเส้นละเส้น
อืม
กลายเป็นรังสวยงาม
อืม
ไอ้ประเภทปลวกเปิกเหมือนกันกี่ก็ไม่มีจอบก็ไม่มีมันสามารถสร้างมาเป็นกองเบ้อเร่อเบ้อร่าเรามีทั้งจอบมีทั้งกี่มีทั้งสมอง
เออ อืม ออกก็เลยเอาแนวคิดตรงนั้นมาทำนะครับนะ
ใช่ใช่
มีมีคนเขาคิดว่า เราบ้าไหม ครับ
ก็มีมีอยู่นะ
ยังไงครับเล่าเล่าให้ฟังมั้ง
มี มี เอออาจารย์แกเป็นผอแกขับรถผ่านทางเนี้ยนะ
ครับ
ผมก็เอากะเลกะล่อนเนี่ยคือลักษณะคล้ายๆกล้วยไม้เนี่ยไปไปเสียบบนตอ เขาถามว่าเอ๊ะมันจะรอดเหรอ อยู่ตามต้นตาลนะไม่มีใครไปรดน้ำมันนะมันก็ยังรอด มาอยู่อยู่กับเราเราก็เอาน้ำฉีดวันเอ้
อืม
สองสามวันฉีดทีไอ้พวกนี้มันจะตระกูลกล้วยไม้มันอยู่มันได้
อืม อืม เขาคิดว่าเราบ้าที่สร้างบ้านมั่งสร้างพวกนี้บ้างนะฮะ
ครับ
ครับ
ที่เขาว่าเราบ้านี่คือเอาเอาเอาไอ้พวกเนี่ยไปปลูกมันตอมันจะรอด
อืม อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ